เอาล่ะ งั้น เป็นปุ่มสีน้ำเงิน มาดูกันว่าอะไรรอฉันอยู่ เออไม่นะ เดี๋ยวก่อน ฉันยังไม่พร้อม
โอ้ใช่แล้วเซอร์ไพรส์มาถึง และมันค่อนข้างน่ายินดี เพราะมันคือ น้ำผึ้งงั้นก็ไปกันเลยยูฮูกินให้อร่อยนะ
โอ้โอ้แม่จ๋าเมืองเหนียวเหนียวคืออะไรกันเออทำไมฉันถึงโชคร้ายอยู่เสมอเลย พอได้แล้วเจ้าตัวตลก
หมดแล้วเหรอ นี่เป็นภาพที่ตลกจริงๆ
น่าขยะแขยงฉันเหนียวไปหมดเลย มองไม่เห็นด้วย
มีการกดปุ่มโดยไม่ตั้งใจแต่ก็นับนะ
แล้วมาอะไรกันเนี่ยฉันคิดว่าหมดแล้ว โอ้โห มันคือสกิทเทิลส์ฉันชอบลูกกวาดนะ แต่พอมันกดแต่ตัวมันฉันรู้สึกไม่ดีเลย
น่าสงสารแต่ก็ดูตลกมาก เอาล่ะฉันคิดว่าได้เวลาไปหาไมลี่แล้ว
ปุ่มไหนดีนะ งั้นก็เป็นปุ่มนี้แล้วกัน เป็นไงก็เป็นกัน โอ้โห เจ๋งจังเลย
โอ้โหมันคือเชือกแต่ว่าเราต้องดึงมัน โอ้มันคือของเล่น งั้นก็รับรางวัลของเธอไปเลย
โอ้เจ๋งจังเลยขอบคุณนะ ฉันเลือกถูกจริงๆ
รอแป๊บนะยังมีอีกเธอคิดว่าหมดแล้วหรือไง
โอ้ว้าวมันตุ๊กตาอีกด้วยเนี่ย เจ๋งจังเลย สนุกจัง ตอนนี้มันทั้งนุ่มนิ่มแล้วก็น่ารัก เจ๋งอะอะไรกันเนี่ย มันมีกี่ตัวกันนะ
สนุกไปในตอนที่เธอยังทำได้
ฉันคิดว่าฉันจะหายใจไม่ออกโอ้ฉันจะจมแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่านี่แหละที่เราอยากเห็น
ฉันหายใจไม่ออก ช่วยฉันด้วย
โอ้ไม่นะนั่นไม่ใช่แผนของฉันทำไงดีงั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะฉันจะช่วยเธอเดี๋ยวนี้ฉันจะเก็บตุ๊กตาออกมาเร็วเข้าสิอ๋อน่าจะได้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น
อืมอ๋อขอบคุณนะ ฉันสบายดี
เราทำได้เธอเก่งมาก
งั้นก็ฉันขอเป็นปุ่มสีแดง แม่จ๋าอย่าบอกนะว่ามันคือขยะนะ ฝันร้ายชัดๆ
ใช่แล้วเธอคิดถูกโอ้ยเหม็นเป็นบ้าเลยฉันต้องการที่อุดจมูกโดยด่วนใช่เขายังชั่วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้กลิ่นอะไรแล้วและกลิ่นขยะก็ไม่ทำร้ายฉันด้วยเอาล่ะงั้นไปกันเลย
โอ้ไม่นะ ทำไมเหม็นขนาดนี้ใครก็ได้อยู่ตัวตลกที นี่มันเกินทนแล้วนะ ไม่ ยังมีขยะอีกแค่ไหนกัน พอสักที แม่จ๋าฉันรู้สึกว่าจะอ้วกอะ
หมดทางแล้วเป็นไงบ้างสาวน้อยเธอดูไม่ดีเท่าไหร่แต่กลิ่นยิ่งแย่สักกว่า
โอ้ฉันรู้แล้วอุดจมูกดีกว่าน่าจะดีขึ้น โอ้ก็ยังชั่ว ในนี้ขยะเยอะมาก เบอร์เกอร์เน่าๆก้างปลา เนื้อขยะแขยง โค้กว่างเปล่าด้วย นี่มันฝันร้ายชัดๆโอ้แล้วอะไรอยู่บนหัวฉันเนี่ย เออเปลือกกล้วย แล้วนี่คืออะไรอีก ฉันกลัวจังเลยแต่ก็อยากรู้ โอ้มันคือหนู น่ารักจังเลย แกไปอยู่ในกองขยะได้ยังไงกันนะน่าสงสารจัง ตอนนี้เราจะเป็นเพื่อนกันนะ คานมันนี่เลยเก่งมาก
เธอกำลังคุยกับหนูงั้นเหรอดูเหมือนเธอจะบ้าไปแล้ว
เอาล่ะไมลี่ตั้งสติ ตอนนี้ก็มานับจ้ำจี้มะเขือเปอแปะงั้นก็เป็นสีเขียว มันคืออะไรโอ้เจ๋งอะฉันโชคดีครั้ง
โอ้ยินดีด้วยไมลี่เธอเลือกได้เยี่ยมมาก เธอได้รับปืนยิงสบู่งั้นก็ไปเริ่มโชว์กันเลย ใช่แล้วรับไป
ว้าวสวยจังเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อนี่มันเจ๋งมากๆสามารถเล่นและก็งับได้ด้วยเจ๋งอ่ะ เป็นไงล่ะ เธอก็โดนด้วย นี่มันสุดยอด แล้วก็น่าทึ่ง อยากรู้จังว่าฉันรับฟองสบู่แบบนี้แล้วก็เป่าล่ะ
เฮ้ยโย เป็นไงล่ะฟองสบู่หมดแล้ว
ฉันไม่เคยเห็นฟองสบู่อย่างขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะเนี่ย สนุกจังเลย
สาวๆแล้วใครต่อไปล่ะกดเลยไม่ต้องกลัวนะไมลี่
ก็ได้เป็นไงเป็นกัน ทำไมจู่ๆฉันรู้สึกขนลุกอะมันคืออะไรเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะตอนนี้ฉันจะใส่ลงไป ใช่แล้วมันคือเยลลี่ลูกตายักษ์ที่มีลูกตาหลายๆลูกอยู่ข้างใน ดูนี่สิตลกจัง ฉันคิดว่าฉันขโมยสักสองสามคำคงไม่มีใครว่า ตอนนี้ก็รับรางวัลของเธอไปเลย
โอ้ สิ่งสำคัญคือต้องปิดหัวไว้จะไม่เจ็บ พอได้แล้วเมื่อไหร่จะหมดสักทีเนี่ย
อดทนไว้แค่นิดเดียว ตอนนี้ก็หมดแล้ว
นี่มันคือเยลลี่ลูกตานี่โอ้เจ๋งไปเลยทำไมฉันถึงไม่เข้าใจทันทีนะ มันอร่อยสุดๆและข้างในก็มีไส้สตรอเบอรี่ด้วย นี่มันอร่อยมากๆโอ้ฉันนึกออกแล้ว ฉันต้องเอานิ้วมาเสียบไว้เป็นไงเจ๋งใช่ไหมะ ตอนนี้กินให้สนุกและก็สะดวกขึ้นด้วย
ไม่เหลืออะไรให้ฉันบ้างเลยเหรอ ก็ตามโอ้
ยอม นี่มันอะไรกันเนี่ยล้อกันเล่นเหรอฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะโทษที
เราจะออกยังไงเนี่ยออกนะ โอ้โหดูเหมือนฉันจะทำได้ไม่จะเชื่อเลย
เก่งมากส่วนฉันต้องไปหาแคนดี้แล้ว
งั้นก็ต้องลองปิดตาและกดปุ่มดู นี่แหละ ฉันคิดว่าฉันโชคดี
โอ้ใช่เลือกได้ดีมาก เธอต้องชอบแน่ๆเพราะมันคือโปเกบอล ตอนนี้ก็เอาไปเลย
โอ๊ยเจ็บนะอย่าโยนใส่ฉัน ฉันคิดว่าน่าจะหมดแล้ว มาดูกัน โปเกบอลฉันเลือกเธอ ปิก้าปิก้า โอ้น่ารักจัง อย่าช็อตฉันแบบนั้นสิเออผมฉัน ปิก้าโทษที กลับไปข้างในเลย วันนี้เราเล่นมากพอแล้ว โอ้ทำไมมันถึงกับพริบแบบนั้นล่ะ งั้นก็มาดูกัน โอ้โห สวัสดีเธอเรียกเราออกมาทำไมเนี่ยอย่านะ ผมฉันทั้งเปียกแล้วก็ไหม้ด้วย หืมพอกันที ผมของฉัน มันทั้งเปียกแล้วก็ไหม้ พอกันทีพวกเธอกลับไปเดี๋ยวนี้เลย เป็นไงล่ะ พอกันที โอ้ไม่นะ คนอื่นก็อยากออกมาด้วยเหรอ ออกไปจากที่นี่เลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยหัวฉัน ฉันว่าฉันจะล้ม
โอ้เกิดอะไรขึ้นมันมาจากไหนกันฉันยังไม่ได้กดปุ่มเลยนะ นี่มันคือโปเกบอลเหรอโอ้โห อะไรกันเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆสบายดีไหม
ไม่เข้าใจเลยดอกไม้ไฟฟ้ามาจากไหนกันนะ ไม่เรียกเกิดอะไรขึ้นโอ้ยอีกแล้ว
ฉันโชคไม่ดีเลยฉันได้มอลทิเซอร์แค่ถังเล็กๆอะ แต่ฉันโชคดีโอ้โห และฉันได้ขนมที่ใหญ่ที่สุดเลยดูสิถังใหญ่มากงั้นก็เธอก่อนนะคนแรกโซฟี ฉันจะเริ่มแล้ว ฉันมั่นใจมันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันสามารถกินทั้งหมดได้ครั้งเดียว แต่ว่าดูเหมือนยังไม่หมดนะ ข้างในมีขนมเยอะมาก โอ้ เธอตะกะยังไงล่ะเห็นหน้าตัวเองหรือเปล่า เอ้ย เธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะตอนถังฟาดหน้าไงแล้วข้าวกิน ในที่สุด ฉันชอบขนมนี้มากๆเพราะงั้นจะกินให้หมดในครั้งเดียวเลย โอ้ใช่อร่อยสุดๆ โอ้มือฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตอะ จริงด้วยเราสามารถจุ่มลงไปในถังได้ และคอยดูนะ จะมีช็อกโกแลตติดขึ้นมาเยอะเลย เห็นไหมล่ะ สาวๆมาอร่อยกันบรรยายเลยและกินได้สะดวกมาก กินสะดวกสิถ้าถังเล็กๆแต่สำหรับถังใหญ่แบบนี้ใช้วิธีอื่นดีกว่านะ ขนมทุกก้อนเต็มไปด้วยความอร่อยที่ลงตัว เพราะงั้นเราต้องดื่มด่ำไปทีละชิ้น แบ่งให้เพื่อนบ้างสิ เอามือออกไปนะ มันคือขนมของฉัน มันก็ได้ แต่ฉันรู้วิธีเอาขนมมาด้วยนะด้วยตัวเองแค่อุปกรณ์ไม่กี่อย่างก็ช่วยได้แล้ว โอ้ใช่ มันได้ผล อร่อยจังเลย เฮ้ย แล้วขนมอยู่ที่ไหนอะ เออโทษทีนะแคนดี้ แต่ฉันอดใจไม่ไหวอะ เธอทำได้ยังไงกัน งั้นก็เอาไปสิ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยอะ ฉันโชคไม่ดีอีกแล้ว ได้ขวดเล็กนิดเดียวอะ ส่วนฉันได้ฮับบ้าบับบ้าขนาดใหญ่ โอ้เหมือนฉันจะคิดผิด ขวดใหญ่จริงๆเป็นของไมลี่ ข้อดีอย่างเดียวของฉันก็คือได้เคี้ยวก่อน งั้นฉันก็มาเริ่มกันเลย มานี่เลยของอร่อย อืม อร่อยมาก คอยดูนะว่าฉันจะเป่าลูกโป่งยังไง หมดแล้วอะ ได้เวลาเป่าลูกโป่ง โอ้ ตอนนี้หน้าฉันเหนียวไปหมดเลย แย่ที่สุด พอสักที ตอนนี้ฉันสามารถกินหมากฝรั่งได้แล้ว ใช่แล้วได้เวลา ฉันอยากสนุกกับมันเหมือนกัน และจากนั้นเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุด โอ้โห ดูลูกโป่งของฉันสิ เห็นไหมล่ะ สวยงาม แถมมันยังลอยได้ด้วย อืม ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันจะทำลูกโป่งหลายๆลูก โอ้ ได้อีกลูกแล้ว และฉันก็มีเชือกด้วยนะ จะได้ผูกมันไว้ งั้นก็รอก่อนนะ ขอฝากไว้กับขวดอันนี้ งั้นก็มาเป่าอีกลูกกัน โอ้ไม่นะ ลูกโป่งของฉัน หมากฝรั่งบินไปแล้วไม่ได้ทำเลย เพิ่งกินไปนิดเดียวเองนะ ไม่รีเหลือแค่เธอแล้ว เออในที่สุด ฉันอยากลองมาตั้งนานแล้ว เราไม่ไหวแต่ว่ามันหนาเกินไปไม่สามารถบีบได้อะต้องทำยังไงดีอะสาวๆช่วยฉันหน่อยได้ไหม ช่วยยกหน่อยนะ เอาล่ะค่อยๆเทลงมา โอ้ใช่ อร่อยจังคนละเรื่องเลย สุดยอด เฮ้ยพอ พอก่อน อย่าเทหมากฝรั่งใส่หน้าฉันสิ เธอโวยวายทำไมกัน ฉันคิดว่ามันสนุกออกนะ ไม่สักนิดเลยอย่าพวกขี้อิจฉา ตอนนี้ฉันจะปลดลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุด ที่พวกเธอไม่มีทางทำได้ โอ้ทำไมมันใหญ่จังเลยอะ ใหญ่เกินไปแล้ว สาวๆเมื่อกี้สนุกมากเลย ตอนนี้พวกเราทั้งเหนียวและเหนอะนะ แค่นี้เองเหรอ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเล็กขนาดเนี้ย ส่วนฉันได้แตงโมแบบปกติ มันต้องหอมหวานมากแน่ๆแตงโมของฉันอยู่ที่ไหนอะไม่ได้อะไรเลย ไม่ยุติธรรมอะ โอ้ดูเหมือนมีบางอย่างกำลังบินมา โอ้โห มันคือแตงโมของฉัน โอ้อะไรกันเนี่ย ถ้ามันลงจอดใกล้อีกนิดเดียวนะ ไมลี่คงเละเป็นปุ๋ยแน่เลย เอาล่ะสาวๆกินพอแล้ว ฉันมีอะไรที่สุดฉันเริ่มก่อน แต่ก่อนอื่น เราต้องเอาเปลือกออก แล้วก็ค่อยกินเนื้อข้างในได้ อืม อร่อยมากๆ แต่ว่าถ้าไม่มีเม็ดจะดีกว่านี้นะ เธอทำอะไรเนี่ย อย่าพ่นแบบนี้สิ ฉันเข้าใจว่าเธออิจฉานะ เพราะแตงโมของฉันมันใหญ่กว่า แต่ไม่ต้องพ่นน้ำลายใส่ฉันได้ไหม งั้นก็แต่ฉันกินแล้ว แต่ว่าจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือใช้ท่าคาราเต้แบบนี้ เอ้ย เจ็บอ่ะ โอ้โห แต่ว่าแตงโมแตกแล้ว ในที่สุดฉันก็จะได้กิน ช้อนเข้าที่แล้ว งั้นก็มาลุยกันเลย อืม กลิ่นหอมมาก แล้วก็รสชาติอร่อยสุดๆ อยากกินมากกว่านี้ แล้วฉันจะทำยังไงดีอะแตงโมมันลูกใหญ่เกินไป ฉันคิดว่าไม่ทางเดียวฉันจะกินเนื้อข้างใน ใช่แล้ว ฉันจะติดระเบิดเข้าไป เปิดเครื่อง แล้วก็รอ ระเบิดไดนาไมต์ทุกคนหลบแล้ว โอ้โห มันเสียงดังมากเลย แต่ก็เจ๋ง แต่ดูสิ มีแตงโมกี่ชิ้นกันเนี่ย เพียงพอสำหรับทุกคนเลยนะ กินให้อร่อย แล้วเข้า เจ๋ง ขอบคุณนะ นี่มันไม่ใช่แซนด์วิชแต่เป็นแค่เศษขนมปัง แต่ฉันได้แซนด์วิชของจริง โอ้โห โซฟีจะกินได้หมดยังไงเนี่ย ใช่ใช่ฉันกินได้ แต่ว่าแคนดี้เธอคนแรก ก็ได้ ฉันกำลังหิวอยู่ดีได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ดูสิมันน่ารักแค่ไหน โอ้ แล้วนี่มันคืออะไรอะ ฉันลืมเอาไม้จิ้มฟันออกอะ อันตรายมากๆต้องออกตั้งแต่แรกเกือบซวยแล้วไง แบบนี้เขายังชั่ว งั้นตอนนี้ก็ตาฉัน ฉันทำตามที่เธอพูดต้องเอาไม้เสียบออกก่อน ตอนนี้เราก็สามารถกินแซนด์วิชได้อย่างมีความสุข อืมอร่อยจังเลย เฮ้ยแคนดี้ทำอะไรเนี่ยน้ำลายของเธอหยดลงไปแล้วเห็นไหมอะโทษทีนะไม่ได้ตั้งใจอะ เธอทำอะไรเนี่ยเห็นไหมน่าขยงเอาไปเลย ขอบคุณนะได้กินแซนด์วิชชิ้นหนึ่งแน่ เอาล่ะได้เวลาของเจ้ายักษ์เกตของฉันแล้ว แต่ว่ามันหนักเกินไปอะ ทำยังไงดี โอ๊ย ฉันเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว เอาไม้ออกมาแล้วเราก็ใช้ดาบจริงๆหั่นออกเป็นชิ้นเล็กๆดูนี่สิ จากนั้น ก็เอาไม้มาเสียบ ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน ตอนนี้ก็ขอให้กินให้อร่อยนะ นี่มันสุดยอดไปเลย แถมยังกินได้สะดวกอีกด้วย โอ้ยฉันเริ่มจะอิ่มแล้วอะ อะไรกันเนี่ยเธอกินมากไปแล้วนะ ใช่ฉันหนักขึ้นนิดหน่อยอะ โอ๊ย ฉันจะลม ฮะตลกจังยายหมูตอน แล้วหลานอยากกินอะไรล่ะ ทำเค้กให้หน่อยนะคะ อ๋อเจ๋งมากได้เลย มันคืออะไรนะอ๋อเค้กนั่นเองเข้าใจแล้ว อ๋อเชฟชอบทำเค้กมากๆเพื่อทำให้หนูน้อยประทับใจฉันเอาเค้กมาทำหลายๆสี ด้วยครีมด้วย สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม เหลือแค่สีสุดท้ายแล้วสีแดงจากนั้นก็เพิ่มครีมนิดหน่อย โอ้สวยงามฉันลืมไปเลยฉันมีกระเป๋าวิเศษอยู่ ดูในนี้สิ มีครีมที่อร่อยที่สุดทุกสีเลย เอาล่ะตกแต่งด้วยสีม่วง โอ้ใช่อร่อยมาก ฉันจะบีบสีม่วงอ่อนลงไปข้างล่าง แล้วก็ทำแบบนี้ ส่วนด้านบนจะเป็นสีแดง แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยให้สวยงาม
โอ้เชฟบ่นอะไรกันเนี่ย งั้นก็ย่าต้องตกแต่งเค้กเหมือนกัน ขอคิดก่อนนะ โอ้การถักไหมพรมทำให้ย่านึกไอเดียออกแล้ว เราสามารถใช้แผ่นน้ำตาลหวานๆมาปั้นเป็นไหมพรมสวยๆได้ ต้องแบบนี้สิแล้วก็หมุนและจากนั้นก็เอามาวางที่เค้กได้ กลิ่นหอมสุดยอด เก่งมากเลยย่าเนี่ย ส่วนด้านบนย่าจะวางฟองดองที่ทำเป็นม้วนไหมพรมไว้แล้ว ทันแทน
โอ้โห ให้ตายเถอะทำเสร็จแล้ว หนูยังไม่ถึงไหนเลย อืมช็อกโกแลตอร่อยจังเลย เอาล่ะฉันต้องการไดร์เป่าผมเพื่อละลายมัน เจ๋งมาก และจากนั้นก็วางลงที่เค้ก แล้วก็ละลายอย่างรวดเร็ว โอ้ใช่ ดูนี่สิ มันน่ากินมากกว่าเดิมสินั่นเนี่ย และจากนั้นก็วางช็อกโกแลตไว้ข้างๆเค้กเพื่อให้มันเจ๋งยิ่งขึ้น อืม ตอนนั้นหอมจังเลย แต่ว่าฉันจะกินไม่ได้ ต้องอดทนไว้เพื่อได้ชนะ challenge แบบนี้แหละพร้อมแล้ว
โอ้กินให้อร่อยนะจ๊ะ
โอ้โห ทุกคนทำได้ดีมากเลย งั้นหนูจะเริ่มจากเค้กก้อนนี้ มันเป็นช็อกโกแลตแล้วก็น่ากินมาก มีหลายชั้นด้วย ว้าว สุดยอดไปเลย โอ้ หนูเกือบลืมโดนัทแน่ มันต้องกินด้วยนะ อืม อร่อยมาก ตอนนี้เหลือแค่สองชิ้นแล้ว งั้นมาลองสายรุ้งของเชฟกัน แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะ อืม ไม่อยากจะเชื่อ นี่มันน่าทึ่งมาก และแน่นอนเค้กอันสุดท้าย เป็นของคุณย่าหนูจำได้ ย่าชอบทำไหมพรมแล้วก็ทำอาหารด้วย โอ้ เจ๋งจัง และผู้ชนะก็คือคุณย่า
โอ้เจ๋งจังเลยย่าชนะแล้ว แล้วต้องทำอะไรต่อล่ะหลานล่ะ
หนูอยากได้เยลลี่
อ๋อง่ายมากฉันทำได้ เป็นครั้งแรกที่ย่าได้เห็นมัน
โอ้ฉันก็อยากกินเหมือนกัน และฉันมีมันอยู่ที่ไหนสักที่ นี่ไงดูสิมันน่ากินสุดๆ แน่นอนต้องลองกินกับซอสด้วยนะ มันอร่อยเกินบรรยาย เปรี้ยวๆหวานๆ เจ๋งอะเห็นไหมคะคุณย่า
อ๋อตอนนี้ย่าเข้าใจแล้ว ว่าหลานพูดถึงอะไรกันการทำที่ดีที่สุดต้องใช้เบอร์รี่มันทั้งอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพ ย่าจะใช้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่และก็องุ่นเอามาเสียบในไม้แทนเยลลี่ไง ส่วนซอสย่าจะใช้น้ำผึ้งแทน ย่าเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยนะ หลานรักต้องชอบมันแน่นอน แค่นั้นเองเหรอคะตลกมาก แบบนั้นไม่พอที่ชนะ challenge หรอก ต้องใช้เยลลี่ถังใหญ่ดีกว่าฉันต้องการน้ำและก็สี ฉันมีมันอยู่แล้วด้วย หยดลงไปเลย มันคือสีแดงแล้วก็คนให้เข้ากัน ดูนี่สิ สมบูรณ์แบบจากนั้นเทใส่หม้อ และต่อไปก็เติมน้ำตาล และต่อไปก็เปิดเตาแรงสุด และคนให้เข้ากัน โวลาเราทำคาราเมลแสนอร่อยออกมาด้วย ต่อไปก็มาเทใส่แผ่นซิลิโคน ให้เป็นรูปร่าง และจากนั้นก็แช่แข็งด้วยสเปรย์แช่แข็ง มันง่ายมากและก็เร็วด้วย และก็โรยด้วยน้ำตาล มันหวานและก็อร่อยมาก ใช่ยังขาดอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือซอส และฉันมีของที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เทลงไปในถ้วย ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี โอ้ใช่ ฉันอยากกินเองเลยนะเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ ฉันกินหมดแล้วอะ ให้ตายเถอะ เราจะทำอะไรให้น้องสาวดี รู้แล้ว ฉันมีของอร่อยอยู่ในกระเป๋าเสมอ โอ้ มีเฟรนช์ฟรายและก็ซอสมะเขือเทศด้วย ฉันคิดว่ามันแทนขนมได้แน่นอน ฮะ เป็นไงล่ะน้องสาวต้องทึ่งแน่ หวังว่าเธอชอบมันนะ อีกนิดเดียวเราพร้อมแล้ว กินให้อร่อย ว้าว โอ้เจ๋งอ่ะ ขวดนี้เหมือนที่หนูวาดเลย หนูได้กลิ่นเฟรนช์ฟรายหอมๆด้วย ต้องลองแล้ว ไม่เลวแต่ว่าหนูอยากกินเยลลี่นะ อ๋อ และคุณย่าทำผลไม้กับน้ำผึ้งมา สวยจังเลย โอ้โห แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว เจ๋งอะ โอ้ มันอร่อยมากๆ แล้วก็หวานด้วย โอ้โห มันใหญ่มากเลยเชฟสุดยอดมาก เป็นเยลลี่ที่อลังการสุดๆ ไม่อยากจะเชื่อหนูนี่ทึ่งไปเลย แล้วก็มีซอสเยอะด้วย เราไม่ไหวแล้วต้องลอง แต่ว่ากินยากจัง แต่มันเปรี้ยวๆหวานๆนี่แหละที่หนูต้องการ อันนี้ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคิดเลย yes ฉันเก่งที่สุด ฉันนี่แหละ
ครั้งนี้หนูอยากกิน มันก็คือสายรุ้งนะคะทำให้หน่อย โอ้วิเศษมาก เหมือนทุกครั้งฉันมีความคิดที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ก่อนอื่นฉันต้องการแตงโมแล้วก็กังฟู ต้องอย่างนี้สิ ฉันทำได้ทุกอย่าง และจากนั้นก็ใช้มือควักเนื้อเข้าไปเลย แบบนี้ โอ้ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เป็นไร มาต่อเอาเจลาตินมา แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ ในเหยือกนี้แหละจะจางให้เรียบร้อย และจากนั้นก็ใช้สีย้อมสีม่วง มันสวยมาก รู้อะไรมะ ไม่ใช่แค่สีม่วงเท่านั้นนะ ฉันทำอีกหลายสีเลย มันจะได้เป็นสายรุ้ง และตอนนี้เชฟมีทุกสีที่ต้องการแล้ว จากนั้นเทใส่แตงโมตามลำดับของสีรุ้ง ฉันคิดว่ามันต้องวิเศษมาก ต่อไปก็แช่แข็ง มันจะออกมาเป็นขนมแสนอร่อย ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็ได้เวลาหั่น มาดูข้างในกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นไงล่ะสวยจังเลย สีผสมอาหารเหรอ มันไม่มีประโยชน์นะ เอาละส่วนย่าจะต้มข้าว แต่แทนที่จะใช้สารปรุงแต่งที่เป็นอันตราย ย่าจะใช้ผักแทน เริ่มแรกย่าจะหั่นมะเขือเทศสดๆ อย่างระมัดระวัง นี่คือ life hack จากคุณย่า วางมะเขือเทศไว้บนจานแล้วก็ใช้จานอีกอันหนึ่งปิดไว้ แล้วก็หั่นแบบนี้เอง เราไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรทั้งนั้นในการหั่นมัน ตอนนี้ก็มาทำสายรุ้งกันเถอะ สีแรกจะเป็นสีแดง ต่อไปก็เป็นสีส้ม แน่นอนน่าจะใช้แครอทนะ มันหวานมากด้วย ข้าวโพดสีเหลืองและก็ถั่วสีเขียว และข้าวก็สุกแล้วมันจะเป็นเมฆของเรา โอ้ ดูสิวิเศษมาก เอ้ย หนูไม่ชอบผักเลย มาทำป๊อปคอร์นสีรุ้งกันดีกว่า แค่เอากระทะมาแล้วก็ใช้เม็ดข้าวโพดเท่านั้นกับสกิทเทิลส์ลูกกวาดหลากสีที่มีครบทุกสีรุ้งเลย แล้วมันก็อร่อยมากด้วย แบบนี้ก็เทลงไป แต่ต้องกินก่อนนะ เยี่ยมอะเทลงไปเลย แล้วก็ปิดฝา เป็นไงล่ะเชฟ โอ้โห ต้องยอมรับว่านั่นฉลาดมาก ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ มันพร้อมแล้ว จากนั้นก็เทป๊อปคอร์นใส่ถังได้ แล้วเสิร์ฟให้น้อง ส่วนอะไรที่หกฉันจะกินเองนะ กินให้อร่อยเลย โอ้โห น่าสนใจจัง เออแต่นี่คืออะไรอะสายรุ้งจากผักงั้นเหรอ ไม่ หนูไม่กินมันเด็ดขาดขอโทษค่ะคุณย่า แต่วุ้นแตงโมสิดูวิเศษมาก เจ๋งด้วย มาลองกัน อืม หนูชอบนะ เอาล่ะต่อไปป๊อปคอร์น สวยจังเลย แถมมีทุกสีของสายรุ้งด้วย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย ผู้ชนะก็คือพี่สาว โอ้เย่ขอบคุณนะน้องสาว เจ๋งจังเลย